ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องของเซียนนาดีทุกผู้ทุกคน ครับมื้อนี้นะครับเป็นมื้อวัน อังคารนะครับวันอังคารที่ 5 มีนาคม 2567 นะครับพี่น้อง FC เอาเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮามาตามต่อกับ ลาวพัฒนาชุดเต็มนะครับเนาะ ครับชุดเต็มนะครับพี่น้อง FC ก็มี หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 9นะครับพี่น้อง FC หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 9นะครับพี่น้อง FC ผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ เอาเซียนดีเบิ้งผลหวยลาวพัฒนาออกก่อนนะครับพี่น้อง FC 95 925นะครับพี่น้อง FC 915 925 915นะครับ3ตัวบนออก915ครับพี่น้อง FC ส่วน2ตัวบนออก15นะครับส่วนเลขล่างออก59ครับออก59ครับพี่น้อง FC ก็มาหลัก5นะครับเนาะกับหลัก9เลข โอ้เซียนดีกับเบิง บ่ทัวคักเด้อพี่น้อง FC ครับ ครับมันตัวเลขมาชนกันเซียนดีก็น่าจะดึงลงให้พี่น้องเฮานะครับ แต่ก็บอกพี่น้องเฮาโหลดไว้อยู่แล้วนะครับเนาะ ครับมาหลักห้ากับหลักเก้านะครับ ครับรอบนี้ชุดเต็มนะครับ ที่มาจากคู่เนาะพี่น้อง FC ครับ ชุดเต็มลาวพัฒนานะครับรอบนี้เอาชุดเต็มให้พี่น้องเข้าเบื้องก่อนนะครับ ก็ พรุ่งนี้นะครับมื้ออื่นนะครับเส้นนี้ยังค่อยสิลงชุด เน้นให้พี่น้องเฮานะครับโดยเฉพาะเลข วิ่งตัวเจาะตัววิ่งเนาะครับเนาะ สายหลุดสายวิ่งนะครับ ครับกับมาคือเก่านะครับเพราะว่าเส้นนาดีฟันลงนะครับฟันบนนะครับฟันบน5นะครับพี่น้อง FC รอบที่แล้วเนาะ ฟันบนนะครับพี่น้องเฮาถาหลุดก็ได้นะครับ แต่เส้นนาดีมาเน้นฟันล่างแห้งนะครับ ครับก็ <coughs> มีกำไรนิดหน่อยนะครับบ่หลายนะครับเพราะว่ามันมา ขาดทุนอยู่กับฟันล่างนะครับพี่น้อง FC เซียนนาดีเป็นเน้น3นะครับเนาะพี่น้อง FC ก็สิเน้น3เหมือนกันกับเซียนนาดีนะครับ <coughs> ครับก็ขึ้นอยู่กับหัวเรือครับพี่น้อง FC หัวเรือผ้าเน้นก็เน้น ลูกเรือกับไปตามกันนะครับก็เลยหลุดนะครับ ครับส่วนสุดเต็มนะครับเขาพี่น้อง FC ก็ลักหานะครับก็มาถึงหาหนึ่งนะครับ แต่ว่าเข้าตัวกลับนะครับพี่น้อง FC เข้าตัวกลับ ครับแสดงว่าลักหามาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง FC เอารอบนี้มาตัวใดเนาะครับเนาะเจ้าหน้าที่สิพาพี่น้องเฮานะครับมาตามต่องวดประจำวันที่ 6 มีนาคมนะครับพี่น้อง FC แดดส่องเด้อพี่น้อง FC แดดส่องจักหน่อยนะครับ วันพุธนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่างคือเก่านะครับ บ่ได้ไปทางใดนะครับ วันพุธที่ 6 วันพุธที่ 6 มีนาคม 2567 ชุดเต็มนะครับ ครับ ลาวพัฒนาชุดเต็มครับพี่น้อง FC ครับ เน้นยามใดนะครับ บ่ออกนะครับ ตัวเน้นนะครับพี่น้อง FC ไปออกแต่ตัวรองตัวกันก็มีบางเทื่อนะครับ เอางวดนี้นะครับพี่น้อง FC มีอยู่ <coughs> สองหลักครับพี่น้อง FC หลัก 4 นะครับพี่น้อง FC หลัก 5 เลขมันเข้าอยู่เด้อพี่น้อง FC แต่ว่าเซียนนาดีจับคู่ให้พี่น้องเฮาบ่ถืกซื่อๆ นะครับ บ่แม่นนะครับ นี่ล่ะสาเหตุที่เซียนนาดีบ่อยากเน้นนะครับพี่น้อง FC ถ้าเน้นแล้วพี่น้องเฮาอาจจะถิ่มตัวรองนะครับ ครับพี่น้องหลัก 4 นะครับ 46 นะครับพี่น้อง FC 47 นะครับพี่น้อง FC 48 49 40 แล้วก็ 41 ครับพี่น้อง FC เอาเต็มจอพอดีนะครับ ตัวเลขนะครับ อย่างละหกคู่นะครับ อย่างละหกคู่ ครับ 4 กับ 5 ถือว่าเป็นเลขวิ่งเด้อพี่น้อง FC วิ่งนะครับ ครับถามมาลักหาครับพี่น้อง FC 56 57นะครับพี่น้อง FC 58 59นะครับ ยังพันเป็นตัวตรงเด้อพี่น้อง FC เซียนนาดีสิ เฮ็ดเป็นตัวตรงนะครับอันนี้ลงแค่ชุดเต็มให้พี่น้องเฮานะครับ50นะครับพี่น้อง FC 51เอามีอยู่แค่นี้นะครับรอบนี้นะครับ ถือว่า ชุดเต็มนะครับพี่น้อง FC ก็หน่อยลงกว่าเก่านะครับกระชับลงกว่าเก่านะครับชุดเต็มนะครับ ครับพี่น้อง FC สนใจเข้ากลุ่มนะครับพี่น้อง FC เบอร์ไลน์เด้อพี่น้อง FC เด้อ081นะครับ0521092ครับพี่น้อง FC ครับ พิมพ์เข้ามานะครับเบอร์โทรค้นหาไปที่ค้นหาเนาะครับเนาะค้นหาในไลน์นะครับ ค้นหา แล้วก็ กดเบอร์เข้าไปนะครับ มันก็จะ เด้งขึ้นเซียนนาดีนะครับก็ เซียนนาดีก็จะรับเป็นเพื่อนนะครับเนาะวิธีค้นหา ทางไลน์นะครับเข้ากลุ่มในไลน์ ครับพี่น้อง FC พี่น้องเฮาครับแคปหน้าจอชุดเต็มเอาไว้นะครับเด้อ ชุดเต็มนะครับ ครับรอบนี้ถามว่ามั่นใจบ่นะครับมั่นใจคือเก่านะครับโดยเฉพาะเลขวิ่งรูดนะครับ ให้พี่น้อง FC บ่รูดเอากับบ่โชคบ่มันนะครับถ้าเฮาสิไปเจาะเอาตัวเน้นตัวนี้ก็มีโอกาสพลาดได้นะครับพี่น้อง FC ครับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ